แข่งจบแล้วนะคะสำหรับผลงานการแข่งขันในราปิดบูคาเรสต์ของกัปตันพู่พรพรรณของเรานะคะ ซึ่งน้องก็ทำผลงานออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็พาทีมชนะ ไครโอวาไปนะคะ 3-0 เซตค่ะ ด้วยสกอร์ 16 ต่อ 25-16 25-20 และ 25-23 นะคะ เป็นการชนะ 3-0 เซตนะคะ แล้วก็ทำให้ คะแนนของทางราปิดเพิ่มมาอีก 3 แต้มนะคะ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ 21 แต้ม และก็รั้งอันดับ 6 ค่ะ แล้ววันนี้แอดก็จะพาเพื่อนๆมาดูผลงานบางส่วนในช่วงท้ายเซต 3 นะคะ ซึ่งผลงานของราปิดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของทางน้องกัปตันพู่พรพรรณนะคะ ก็ถือว่า เซต ลื่นไหลแล้วก็ เข้ากับทีมได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ก็ ยังมีปัญหาในส่วนของตัวเซตของทีมในส่วนของตัวตบของทีมนะคะ ที่ ตบแล้วยังไม่เด็ดขาดพอนะคะทำให้ ก็ต้องยื้อกันหลายลูก นิดนึงนะคะ มาดูที่แต้มนี้กันก่อนนะคะ จะเป็นคะแนนเสิร์ฟของ ฝั่งไหนนะคะ ลูกนี้ ทางไคโอวานะคะ ย้ายเสิร์ฟมาที่ ฝั่ง ราปิดค่ะ สำหรับเมื่อวานกัปตันพู่ก็ลง 3 เซตรวดเลยนะคะ เป็นตัวจริงตลอดนะคะ เพราะว่า ก็ลีดายองค่ะ ประสบ อุบัติเหตุในนัดที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ทำให้เอ็นร้อยหวายที่ยังไม่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้อักเสบมากขึ้นนะคะ ก็ต้องพักเพื่อรักษา ต่อไปนะคะ ก็ทำให้กัปตันพู่ของเราได้ยิงยาวทั้ง 3 นัดเลยค่ะ กัปตันพู่ยกสวยนะคะ ลูกนี้ สำหรับบีหลังที่ลงในตอนนี้ก็จะเป็นสาวโลน่านะคะ หมายเลข 10 ค่ะ โลน่ามาเรียนะคะ ก็ ดูจากฝีมือแล้วนะคะ ก็ ทำได้ดีนะคะ แต่ก็ ยังทุบไม่เด็ดขาดนะคะ ติดบล็อก ของราปิดค่ะ สำหรับคะแนนตอนนี้นะคะก็ ในช่วงท้ายนะคะก็ ถือว่าเป็น ในเซตที่3นะคะทางไคโอวาก็ไม่ยอมนะคะก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะคะแต่ว่า ในท้ายที่สุดนะคะเซตนี้ก็ตกเป็นของราปิดค่ะทำให้ชนะไป3-0นะคะ ทุบและไม่จมนะคะ ติดบล็อก ยังลองได้อยู่ กัปตันพู่ซุปเซตสวยๆ ทุบและติดบล็อกนะคะ กัปตันพู่ ยกสวยค่ะ โอ้ยแต่ ลูกนี้เซตสวยนะคะ แต่สาวโลน่านะคะก็เมื่อกี้ตบไม่สูงนะคะก็ทำให้ ติดบล็อกของไคโอวาค่ะ เป็นคะแนนของราปิดนะคะเสิร์ฟไม่ข้ามค่ะ กัปตันพู่เซตสวย มีหลัง ยังทุบติดบล็อกอีก โอ้ย ลูกนี้ล้น กัปตันพู่เซตสวย หัวเสา เป็นของราปิดไปนะคะ ลูก เป็นของไครโอวาค่ะ ลูกนี้ สำหรับบอลลีกโรมาเนียนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็บอกว่าการเล่นไม่ค่อยกระชับนะคะ แล้วก็การบุกไม่ดุเดือดนะคะ ก็ ถือว่าเป็นการ หาประสบการณ์ในลีกของยุโรปนะคะ ของกัปตันพู่นะคะ สำหรับทีมราปิดนะคะ ก็เป็นผู้เล่นใหม่ทั้งหมดนะคะ ที่เพิ่งย้ายมาร่วมกับราปิดในฤดูกาลนี้ฤดูกาลแรกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ ทีมราปิดกันด้วยนะคะ